สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยนพใจมันรักรถไถซิ่งนะคะ มื้อนี้พามาชม MU57 ไถนานะคะ บรรยากาศนะคะ หลังฝนตกแล้วนะคะ คนก็เริ่มจ้างไถไฮ่ไถนาแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้งานเริ่มอยากแน่นนะคะ ได้เรียงคิวนะคะ แปลงนี้ก็อยู่ประมาณ 3 ไร่กว่านะคะพี่น้อง เสี่ยนพเพิ่นว่า โอ้ย อยากพ้อไฮ่นาแบบนี้จัก 100 ไร่เบิ่งเด้ลาววะ เพราะว่านาแถวบ้านยังเป็นนาไฮ่น้อยๆ อยู่นะคะ เพราะว่ามันพื้นที่บ่เสมอกันคือแถวภาคกลางนะคะ แถวบ้านเฮาเป็นนาไฮ่น้อยๆ เป็นลางเจ้านะคะ สิไฮ่ใหญ่ปานนี้ ราคาน้ำมันก็แพงนะคะ ราคาน้ำมันแพงแต่ไถราคาเดิมนะคะ แล้วมีบางเจ้านะคะ พี่น้อง มาไถตัดหน้าเฮานะคะ คือไถไร่ละ 200 นะคะ เพิ่นอยู่ได้จังใดก็บ่รู้นะคะ เราถ้าไม่ได้ไร่ละ 250 นี่ ก็คือจอดนะคะ มีเจ้าหนึ่งนะคะ เจ้ามาแต่ทางอื่นพู้นแหละค่ะพี่น้อง เพิ่นมาตัดหน้า ไถพร้อม ไถปั่น แล้วก็หว่าน หว่านให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ คือเจ้านานี่บ่ต้องเฮ็ดหยังเลยนะคะ ถ้าจ่ายเงินอย่างเดียว ในราคา 400 450 นะคะ แถวบ้านเขาไถก็ 200 ปั่นก็ 200 ค่าหว่าน หว่านกะไร่ละ 50 นะคะ เป็น 450 ถามเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ได้บ่นะคะพี่น้อง ถามเขาว่าเขาอยู่ได้บ่นะคะพี่น้อง เขาก็น่าจะอยู่ได้นะคะ เจ้าอื่นแต่เจ้าเฮาอยู่บ่ได้นะคะพี่น้อง แต่นี่ก็ยังเกือบไปไม่รอดนะคะ เฮาไถปั่น 500 นะคะ บ่ได้หว่านให้นะคะ ไถปั่น 500 นะคะ รถน้อยรถใหญ่กะ 500 นะคะ ก็ธรรมดาแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้อง บ้านเพิ่นเงิน เพิ่นนักล่าเงินวอนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมาไถไร่ละ 200 เพิ่นก็อยู่ได้ เฮานักล่าเงินบาทนี่หั่น อยากอยู่ยากนะคะพี่น้อง แถวเพิ่นนักล่าเงินวอนเงินดอลลาร์นะคะ เฮานักล่าเงินบาทนะคะนี่ ก็เลยบ่ได้นะคะ คันบ่ได้ราคานี้คือไทเฮาสิบ่ออกเลยนะคะ